ฟังกันชัดๆ จะได้ไม่สับสน วัคซีนหลัก วัคซีนทางเลือก และวัคซีนตัวเลือกคืออะไร วัคซีนหลัก คือวัคซีนที่ใช้เงินภาษีซื้อโดยรัฐบาล ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขกำลังฉีดให้กับประชาชนในขณะนี้ ประชาชนไม่ต้องจ่ายเงินฉีด ได้แก่ซิโนแวคและแอสตราเซเนกา นอกจากนี้ รัฐบาลยังมีแผนในการจัดหาวัคซีนยี่ห้ออื่นๆ เช่น ไฟเซอร์ กับจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ซึ่งรัฐบาลมีการลงนามสัญญาสั่งจองวัคซีนไปแล้ว อยู่ระหว่างตกลงกับบริษัทผู้ผลิตเพื่อส่งมอบ ซึ่งคาดว่าจะนำเข้ามาเพิ่มเติมอีก 25 ล้านโดส โดยเริ่มฉีดซิโนแวคและแอสตราเซเนกาให้กับประชาชนเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา ในกลุ่มผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรัง ส่วนกลุ่มอายุ 18-59 ปี อยู่ในช่วงลงทะเบียน และจะทยอยฉีดให้ครอบคลุมร้อยละ 70 ของประชากรภายในปี 2564 ส่วนวัคซีนทางเลือก คือวัคซีนที่คนอยากฉีด แต่ต้องจ่ายเงินค่าวัคซีน เป็นวัคซีนโควิด-19 ที่รัฐบาลอนุมัติให้โรงพยาบาลเอกชนเป็นผู้จัดซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรม นอกจากวัคซีนที่อยู่ในแผนการจัดซื้อของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการฉีดวัคซีนโควิด-19 ที่หลากหลายมากขึ้น ได้แก่วัคซีนโมเดอร์นา ซิโนฟาร์ม บารัต และจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เป็นต้น และสุดท้ายคือวัคซีนตัวเลือก หลายท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ยินในช่วงนี้ เป็นวัคซีนที่ประชาชนไม่ต้องจ่ายเงินฉีด แต่มีคนจ่ายเงินซื้อแทนรัฐบาล ซึ่งขณะนี้คือวัคซีนซึ่งดำเนินการโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้แก่วัคซีนยี่ห้อซิโนฟาร์ม ประกาศกำหนดอัตราฉีดวัคซีนตัวเลือกราคาเข็มละ 888 บาท ซึ่งรวมค่าฉีดวัคซีน ค่าขนส่ง ค่าเก็บรักษา พร้อมประกันผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดจากวัคซีน แต่ไม่รวมค่าบริการของโรงพยาบาล และค่าบริการทางการแพทย์ของแต่ละโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ทางองค์กรและหน่วยงานติดต่อประสานเพื่อบริการฉีดวัคซีนจะเป็นผู้รับผิดชอบ ทั้งนี้องค์กร หน่วยงาน สามารถจัดสรรวัคซีนให้แก่กลุ่มบุคคลที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนตัวเลือกได้ทุกประเภท ทั้งพนักงาน ครอบครัวพนักงาน และแรงงานต่างชาติ แต่ไม่อนุญาตให้เรียกเก็บเงินค่าวัคซีนและค่าบริการอื่นๆ กับผู้เข้ารับการฉีดวัคซีน และห้ามหาผลประโยชน์ทางการค้า ส่วนข่าวและรายการภูมิภาค สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 รายงาน